Where we are here?
Leeds Castle.
Leeds Castle.
Leeds Castle.
โอเค ลุงเนี่ยนะคะ เวลาวันหยุดนะคะ ลุงสรรหาที่ที่จะพาเมียไปมากค่ะ นั่นก็คือป่าค่ะ <laughs> ป่า mean forest.
Okay.
Yeah. สรรหาจริงๆ แต่ละอาทิตย์ วันหยุดไม่ได้นะคะ ลุงก็สรรหาแต่แบบนี้แหละค่ะ พาเมียไปเดินป่าเดินสวนเดินเขาอ่ะกวากแล้วกวากแล้ว ไปไหนไม่พ้นธรรมชาติจ้า ลุงพามาชมธรรมชาติอีกแล้วจ้า นี่เลย ธรรมชาติจริงไรจริงค่ะ ร้อนไหม
No, not yet. <laughs> Will be soon.
<laughs> ตอนนี้ยังไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งมา ค่ะ
Go for a swim.
เพิ่งมาถึงจะไปว่ายน้ำ
Pardon, not mm.
<laughs> เราเพิ่งจะเดินเข้ามานะคะ นี่เลยจ้าบรรยากาศรอบๆค่ะ อุ๊ยทุกคน
You can see the castle in the background.
ธรรมชาติ สวยมาก
See, above the water.
Yes.
Really good.
วิวสวยบรรยากาศดีดี เหมาะแก่การออกมาปิกนิกมาก สบายสบาย
Yes.
ทำไมต้องยิงฟันขนาดนั้น <laughs> เต็มใจยิ้มไหมเนี่ย
That's right now.
สวยๆน้ำ
Now, ร้อนครับ
ร้อน <laughs> อุ้ยทุกคนบรรยากาศดีมากค่ะข้างในนี้ วิวสวยบรรยากาศดีค่ะ วันหยุดทีไรนะคะ ลุงจะสรรหาที่ที่จะพาเมียไปเดินค่ะ แต่ก็ไม่พ้น ป่า เขาลำธารหรือสวน นี่สี่อย่างค่ะ ลุงจะพาไปแบบนี้ตลอดค่ะ
Checking for fish.
Checking for fish. ลุงดูว่ามีปลาไหม ไม่มีค่ะ อันนี้
Over 1,000 years old.
เขาสร้างเมื่อ
Some bits might be.
พันปีที่แล้วนะคะ นี่อุ๊ยเก่าแก่แต่ยังดูสวยงามค่ะ อุ้ยทุกคนสวยมาก มาดูข้างในนี่สวยมากค่ะ เราไม่เคยเห็นของจริงนะ เคยเห็นแต่ในทีวีนะคะ แต่ตอนนี้เราได้มาเห็นของจริงแล้ว สวยมากเวอร์วังอลังการจริง ๆ ค่ะ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะ ยังไม่หมดนะคะ มีข้างหลังด้วยค่ะ สวยจริงไรจริงค่ะ อันนี้เขาสร้างมาเมื่อพันปีกว่าแล้วนะคะ ดูความร่มรื่นของที่นี่นะคะ โอ้ยทั้งร่มรื่นและสวยงามค่ะ ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติค่ะ โอ้ยลมมาแต่ละทีเย็นเย็น โอ้ยทุกคน ดกมาก ดกจริงเลยจริง โอ้โหแอปเปิลต้นเดียวนะคะนี่
You want to see 'em? Some sort.
เยอะดกจริงเลยจริงค่ะ โอ้โห ดกเกิน นี่นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ยิ่งดก โอ้โห นี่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 ที่รัก Look cherry up there ต้นเชอรี่จ้า นี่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 โอ้เยอะมาก ลูกเล็กๆตะมุตะมิ small one เล็กมาก แต่ดกจริงเลยจริงค่ะ น้อมน้อยไม่มีการกลัวคนเลยนะแหมโอ้โห เยอะแยะมากมายค่ะมานี่เลยจ้า โอ้ยเยอะมาก มีทั้งตัวเล็กตัวน้อย มีทั้งหงส์มีทั้งห่าน มีทั้งเป็ด